ถ่ายแล้ว
เห็นไหม
ไหนเห็นปลา เอาครับมาแล้วครับเพื่อนเพื่อนมาแล้วครับหนึ่งตัวนะครับ อันนี้เป็นปลาเกยครับ
เห็นไหม
เห็นนี่ นี่
อ๋อถ่ายปลาที่
จับ นี่มันเงาครับโอ้
ไม่ใหญ่ครับ
นะใส่กำลังงามครับเอา เห็นหน้าหน่อยขึ้นมาอีกอันเนี่ย
เดี๋ยว
เอาละครับเพื่อนๆแต้มแรกนะครับโอ้โห ยอดครับ
กินหมึกครับ
สุดยอดครับ ชักแข็งเลยนะ
โอ้ย
เอาละตัวแรกครับ ทุกครั้งครับนั่นคือปลารับแขก ไปที่ไหนก็รับแขกตลอดนะครับ
เจ้าที่
ติดตามแล้วนะครับหนึ่งแต้มนะครับ
เจ้าที่กลืนเลย
เอาที่รับแขกครับคืนเลยนะ
เห็นเบาปิ๊กนึกว่าไม่ติด
ไป ปาก
แม่งเต็มปากไอ้พุงขาวทำไมไม่กินแบบนี้วะ นี่
คืนเลยใช่ป่ะ คืนเลยใช่ป่ะ ยังไงล่ะ
เต็มปากเลย
เอาครีม เอาครีม ในกระเป๋านะ โอ้ชัดเจนเลยนะ แล้วที่นี่มีลุ้นมีลุ้นครับเพื่อนกินครับ
แม่งติด <laughs> หนึบเลย
กินเลยครับเสร็จนะเนี่ยเอาครีมตรงกระเป๋านะไอกระเป๋าผ้าพายนะแบงอยู่ข้างๆนะ ครีมมันเล็กอะ หนึ่งแต้มนะครับ เพื่อนๆครับปลารับแขกครับปลาอังเกย ครับ
อังเกย ไอ้พงขาวทำไมไม่ติดแบบนี้บ้างวะ
เฮ้ยกินกันไปเต็ม กินกันไปเต็มที่เลยจ้ะ หนึ่งแต้มครับอังเกย ไซส์เหมือนกับที่เราไปรถใหญ่นะ ไซส์รับแขกเลยจ้ะ ไซส์นี้รับแขกจริงๆฝ่ามือ
แล้วใหญ่ชุดนี้ใหญ่กว่านี้
ใหญ่กว่า ลากเห็นเลยกิน วุบจุบโอ้โหตอนเก็บสายมาเบาวิ่งเลย
เออ
เอ้มันวิ่งสวนน้ำเปล่าวะ
<laughs>
ได้แล้วหนึ่งแต้มจัดไปครับ
เอาเลยครับ
ครับ
นี่ครับยังซ้ำได้อีกที
โอ้ อีกหนึ่งรอบนะครับเพื่อนๆเอาเลยครับ โอเค โอ้โหกินหมึก
ได้หมึกมาตัวหนึ่งตกได้2ที
โอ้ กินหมึกนะครับ โอเค
แหลม ได้ตัวนุ่นแหลมกว่านี่อีก
ครับ
ไอ้ปกขาวน่ะ
เนี่ย
หลุด
เอาครับเพื่อนๆแล้วครับหนึ่งแต้ม